ค่ำมืดแล้ว แต่ผู้คนในกรุงโคลัมโบยังคงปักหลักชุมนุม เสียงตะโกนขับไล่ผู้นำประเทศด้วยความโกรธเกรี้ยวดังระงม ตัวอักษรระบายความคับแค้นใจถูกชูให้เห็น การบริหารงานที่ผิดพลาดของรัฐบาลที่นำโดยประธานาธิบดีโกตาพยาราชปักษา พาศรีลังกามายังจุดที่คนเดือดร้อนทุกหย่อมย่า เงินทุนสำรองต่างประเทศลดลงเรื่อยๆ ตั้งแต่ประธานาธิบดีดำรงตำแหน่งในปี สองพันสิบเก้า ประชาชนโอดครวญว่าชีวิตทุกวันนี้ของแพงจนซื้อไม่ได้ ไฟฟ้ามีใช้ไม่พอ และไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเมื่อประเทศติดหนี้มหาศาล
இன்று நாங்கள் பார்த்த எல்லா இடத்திலையும் நாங்கள் பார்த்தோம் என்றால் மக்கள் வந்து அணி திரண்டு இருக்கிற அவர்களுக்கு தேவையான அத்தியாவசிய பொருட்கள் இல்லாத தன்மை காணப்படுகிறது. ஆகவே இவை எல்லாமே நாங்கள் ஒன்று சேர்த்தால் நாங்கள் எங்களுடைய எதிர்ப்பை நாங்கள் இந்த அரசாங்கத்திற்கும் இந்த அரசாங்கத்தோடு ஒன்றுபட்டிருக்கிற அனைத்து கூட்டணிகளுக்கும் நாங்கள் தெரிவித்து நிற்கிறது.
ไม่นานการชุมนุมโดยสันติก็ยกระดับไปสู่ความรุนแรง คนที่โกรธจัดระบายออกด้วยการเผารถยนต์ ขว้างปาข้าวของใส่ตำรวจ ด้านรัฐยิงแก๊สน้ำตาและปืนฉีดน้ำโต้กลับ ความวุ่นวายส่งผลให้ศรีลังกาประกาศภาวะฉุกเฉิน คาดกันว่าการประท้วงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยสองคน และอีก ห้าสิบสาม คนที่ถูกจับตัวไป ปราสันนารานาตุงคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวออกมากล่าวโทษฝ่ายค้านที่จุดประเด็นประท้วง ทั้งที่สถานการณ์ปัจจุบันรัฐบาลสามารถควบคุมได้ รัฐบาลควบคุมได้จริงหรือ คนศรีลังกาอาจไม่คิดเช่นนั้น โดยเฉพาะวิธีแก้ปัญหาด้วยการหยุดจ่ายไฟ สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน ศรีลังกาบังคับใช้มาตรการประหยัดพลังงานครั้งประวัติศาสตร์ เนื่องจากรัฐบาลขาดแคลนเงินตราต่างประเทศส่งผลให้ไม่สามารถนำเข้าถ่านหินและน้ำมันเพื่อใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า ขณะเดียวกัน แหล่งน้ำที่ใช้ปั่นกระแสไฟฟ้าก็แห้งเหือดจากอากาศที่ร้อนอบอ้าว ระบบต่างๆหยุดชะงัก ระยะเวลาดับไฟ สิบสาม ชั่วโมงนานเกินไปสำหรับหลายธุรกิจ ปัญหานี้ถูกซ้ำเติมด้วยวิกฤตเงินเฟ้อ ที่ข้าวของแพงขึ้นจากราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นทั่วโลก ข้อมูลเมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาอัตราเงินเฟ้อในศรีลังกาเพิ่มเป็นร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ด ราคาอาหารปรับตัวขึ้นร้อยละ สามสิบ สินค้าที่แพงอยู่แล้วถูกจำกัดปริมาณ ป้องกันการขาดแคลน ชาวบ้านต้องเข้าคิวยาวเหยียด
இப்போ நாங்களும் அஞ்சு ஹவராக நிற்கிறோம். காலையிலேருந்து சாப்பிட இல்லை, தலை சுற்றுற மாதிரி இருக்குது, வெயிலுக்கு ஒன்றும் செய்யலை, என்ன செய்கிறது? ஆ எவ்வளோ கஷ்டம் இது.
จุดเริ่มต้นของการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศและหนี้สินรุงรัง ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน ที่นี่คือท่าเรือน้ำลึกฮัมบันโตตาในกรุงโคลัมโบ ที่ศรีลังกาตกลงให้จีนเช่านาน เก้าสิบเก้า ปี รวมถึงพื้นที่รอบๆ นับตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นต้นมา จีนให้ศรีลังกากู้เงินจำนวนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อพัฒนาสาธารณูปโภค หลังประเทศนี้เผชิญกับสงครามกลางเมืองนานถึง ยี่สิบหก ปี เมื่อศรีลังกาไม่สามารถใช้หนี้ได้ตามกำหนด ข้อตกลงนี้จึงเกิดขึ้น คาดกันว่าเมื่อเสร็จสิ้น พื้นที่ตรงนี้จะประกอบไปด้วยท่าเรือ โรงแรม รีสอร์ท ห้างสรรพสินค้า คอนโดมิเนียม โรงพยาบาล โรงเรียน รวมถึงสวนสนุก มีความเป็นเมืองครบถ้วนสมบูรณ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง โดยผู้อาศัยไม่ต้องออกไปไหน เป้าหมายคือดึงดูดนักลงทุน โดยเฉพาะบรรดาสถาบันการเงินชั้นนำของโลกให้ย้ายฐานมาที่นี่ ใช้พื้นที่ของศรีลังกา แต่ผลประโยชน์เป็นของจีน ข้อตกลงนี้ถูกหลายฝ่ายวิจารณ์ว่าไม่ต่างอะไรจากการยกดินแดนให้ต่างชาติ นอกจากนั้น โครงการต่างๆที่จีนตั้งใจพัฒนายังนำพาแรงงานจีนจำนวนมากให้เข้ามาอย่างศรีลังกา หนี้สินที่พอกพูนถูกซ้ำเติมด้วยการบริหารที่ผิดพลาด หลังสงครามกลางเมือง ศรีลังกาเปิดประเทศ เกาะเล็กๆแห่งนี้เนื้อหอม นักลงทุนมากมายหลั่งไหลเข้ามา ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ถูก รัฐบาลหาเงินด้วยการกู้เงินต่างประเทศมากกว่าการสร้างรายได้โดยการส่งออกสินค้าและบริการ ผลคือดุลการค้าที่ไม่สมดุล เงินทุนสำรองของศรีลังกามีไม่เพียงพอในการชำระหนี้ต่างประเทศ ปัญหานี้รุนแรงมากขึ้นจากโควิด สิบเก้า เมื่อนักท่องเที่ยวหดหาย ปัจจุบันหนี้สาธารณะของศรีลังกาอยู่ที่ราว แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี ร้อยละหนึ่งร้อยสี่
I would definitely say this is the worst crisis uh, since independence, uh, just because while there have been some, there have been crises, um, not to this magnitude and not to this level of um, disruption of the economy, the productive capacity of businesses uh, to operate during uh, power cuts and whatnot, it, it, it has impacts across the entire value chain.
หนี้สินนำมาซึ่งความน่าเชื่อถือที่น้อยลง ศรีลังกาไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยการขายพันธบัตรในสกุลเงินตราต่างประเทศด้วยอัตราดอกเบี้ยถูกได้อีก นั่นหมายความว่าหนทางในการสร้างรายได้ก็ยิ่งน้อยลง ที่ผ่านมารัฐบาลแก้ไขด้วยการประกาศแบนการนำเข้าสินค้าเพื่อสำรองเงินต่างประเทศ แต่ก็ก่อปัญหาใหม่คือการขาดแคลนสินค้าและข้าวของแพงขึ้น กลายเป็นงูกินหาง ล่าสุดอินเดียช่วยแก้ปัญหาด้วยการอนุมัติส่งออกน้ำมันผ่านสินเชื่อ รวมถึงอาหารและยาที่กำลังขาดแคลน ในขณะที่รัฐบาลศรีลังกาเตรียมหารือกับ ไอ เอ็ม เอฟ ลดเงื่อนไขการปล่อยเงินกู้ อย่างไรก็ตาม วิกฤตเรื้อรังไม่ได้แก้ไขได้ง่ายเหมือนกดปุ่ม และคาดกันว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจจะยังคงอยู่อีกนาน ยังไม่รวมถึงปัญหาระยะยาว นั่นคือหนี้สินที่ต้องชำระให้กับจีน ท่ามกลางเสียงตำหนิดังระงม ถึงตอนนั้นผู้นำอาจไม่ใช่ประธานาธิบดีโกตาพยาราชปักษาแล้ว แต่สำหรับประชาชน พวกเขายังต้องกัดฟันอดทนกับความลำบากต่อไป
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ